ผมนายวัฒนาจันเที่ยง แผนกอิเล็กทรอนิกส์จากวิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการวัด ทรานซิสเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมาวัดทรานซิสเตอร์อยู่ 2 ชนิดนะครับ คือการวัดทรานซิสเตอร์ธรรมดากับทรานซิสเตอร์ฮอลล์นะครับ ขั้นตอนที่ 1นะครับ เราจะมาวัดทรานซิสเตอร์ธรรมดาก่อนนะครับ ทำการ zero โอห์มนะครับ ใช้ปลายสายมิเตอร์สองข้างแตะกันนะครับ และปรับให้มันอยู่ที่เลข0พอดีนะครับ นี่นะครับ เราจะมาเริ่มวัด ทรานซิสเตอร์ธรรมดาก่อนนะครับ ใช้ปลายสายปลายใดสายใดสายหนึ่งนะครับ จับที่ขาใดก็ได้ขาหนึ่งนะครับ เราต้องการหาขา B ก่อนนะครับ ใช้ สายมิเตอร์แตะขาที่1แตะขาที่1ครั้งที่1ขึ้นนะครับ แตะขาที่2นะครับ ครั้ง แตะขาที่2นะครับ ขึ้นนะครับแสดงว่าขานี้คือขา B นะครับ ต่อไปเราจะหาขา E นะครับ ทำการสลับขั้วของมิเตอร์ แตะขาที่1ขาเดิมนะครับ แตะขาครั้งที่1ไม่ขึ้นนะครับ แตะขาที่2นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เรา ปรับมิเตอร์มาที่ range คูณ 10K นะครับ แตะขาเดิมครับ ครั้งที่1ไม่ขึ้น ครั้งที่2ครั้งที่2ขึ้นนะครับ แสดงว่าขานี้ขา E นะครับ เราจะเห็นได้ว่าขานี้คือขา B ขานี้คือขา C ขานี้คือขา E นะครับ ต่อไปเราจะมาวัด ทรานซิสเตอร์แบบฮอลล์นะครับ ตั้งมาที่ range คูณ 10 โอห์มนะครับ ใช้ปลายสายมิเตอร์สายใดก็ได้นะครับ สายหนึ่งจับมาที่ขากลางของทรานซิสเตอร์ฮอลล์ แล้วใช้ปลายสายอีกสายหนึ่งแตะมาที่ขาขวานะครับ ขาข้างซ้ายไม่ต้องไปสนใจนะครับ แตะครั้งที่1ขึ้นนะครับ ต่อไปทำการสลับสายนะครับ แตะ ครั้งหนึ่งไม่ขึ้น แสดงว่าทรานซิสเตอร์ฮอลล์ อันนี้ใช้ได้นะครับ และผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ